PROXIE ครับกับงานวันนี้แคมเปญ
เอาสัญญาณดีเลยนิดนึงครับ
กับ แคมเปญ The World Great Celebration เป็นไงบ้างฮะ
ครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าอันนี้ถือว่าเป็นปีครั้งแรกของเรา PROXIE เลยนะครับผมที่ได้ร่วมโปรเจกต์ดีๆแบบนี้กับทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะครับผม The World Great Celebration 2025 นะก็เป็นเทศกาลที่เป็นการมอบความสุขระดับโลกครับผมเพื่อให้ทุกคนแบบได้มา enjoy ก็สนุกกันที่แบบว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลในสาขาต่างๆเลยเรียกได้ว่าแบบรอบนี้คือเขาจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยครับก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเซ็นทรัลครับผม
อย่าง PROXIE เองก็รับบทบาทเป็นซานต้าสำหรับปีนี้
ครับผม
มี music marketing ด้วยเพลงสำหรับงานแคมเปญสำหรับแคมเปญ่นี้เป็นไงฮะสำหรับเพลงนี้
อา
ครับปีนี้พวกเรา PROXIE ทั้ง 6 คนเป็น Mr. Santa ครับ
อ่า
มามอบความสุขให้ทุกคนผ่านบทเพลง
Santa
Love You All the Way ครับผมก็เหมือนที่วันนี้เราได้เปิด
ใช่ครับ
MV ให้ทุกคนได้ดูกันไปแล้ว แล้วก็ได้โชว์ perform ไปด้วย
ใช่
ครับผม
ก็เป็นเพลงที่ก็เชื่อว่ามีทำนองที่คุ้นหูกันอยู่แล้วนำมา rearrange ใหม่ แล้วก็ทำให้เป็นเวอร์ชันที่พวกเราเนี่ยจะสามารถส่งมอบความสุขให้กับทุกคนในวันคริสต์มาสนี้ได้
ใช่ครับแล้วก็ MV จะสามารถรับชมได้วันนี้เลยครับผมตอน1 ทุ่มตรงครับผมสามารถดูได้เลยครับ
เพลงนี้ได้ใครช่วยแต่งอ่ะ
เพลงนี้เหรอครับเป็นการร่วมงานกันกับพี่โปรดิวเซอร์ที่เราคุ้นเคยครับผมก็คือเป็นทางพวกเรา
คุ้นเคยกันดีครับผม
PROXIE ร่วมงานกับทางพี่แอมครับผมพี่แอมอัจฉริยาครับ
พี่แอมอัจฉริยา
เป็นไงฮะเพลงนี้มีความยากไหม
โห
ให้ฝั่งนี้บ้างดีกว่าจนรู้สึกว่ามีความยากง่ายยังไงบ้าง
โชกุนมาลูก
เพลงนี้ใช่ไหมครับ คุณรู้สึกว่า ตั้งแต่ฟัง demo ครั้งแรกครับ รู้สึกว่า อันดับแรกคือ เอ๊ะ ง่ายละ เพราะเสียงพวกเรา PROXIE เนี่ยคงจะพอแบบนุ่มๆแหละ แต่พออัดจริงมันจะมีความแบบ อย่างบางทีเวลาเราอัดเสียงเราจะอัดเต็มเลยใช่ไหมครับ แบบอย่างคุณร้องนะครับ คุณก็จะแบบร้องเต็มๆเลย แต่ครั้งนี้เขาอยากให้นุ่มลงมาอย่างเงี้ยครับ มันก็ต้องมีความแบบลดลงมาแบบเกร็งเกรงเกรงปากบ้างอย่างเงี้ยครับอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่แอมก็จะบีฟเหมือนเดิมครับ แตกต่างกันตาม character ที่พี่แอมต้องการ
ตามสไตล์ อยู่ว่ารอบนี้จะอยู่เมืองไหน
อยู่เมืองไหนอยู่เมืองหนาวอะไรเงี้ยครับพี่แอมจะบีฟมา
ใช่ครับ
เอาดีเป็นไงบ้างหมดสำหรับเพลงนี้
ผมก็ตื่นเต้นดีครับ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่แอมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมกับเซ็นทรัลด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมากๆเลยก็ตอนแรกก็
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอะกังวลด้วยแล้วก็ ตื่นเต้นด้วย เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ต้องแบบทำร่วมกันแล้วเป็นเพลงพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างที่ชุกุลบอกครับพอพี่แอมได้ brief หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ ชิลขึ้นสบายขึ้นครับผมใช่
อ่ะพิมพ์มา
ครับผมสำหรับความยากง่ายใช่ไหมครับจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยส่วนตัวคิมมองว่าเป็นเพลงจริงๆส่งมอบความสุขครับผมจริงๆฟัง
อ่า
demo ครั้งแรกเนี่ยก็คือแบบยิ้มตามเลยนึกภาพตามเลยว่านี่คือแบบ vibe คริสต์มาสจัดๆเลยแบบอบอุ่นมากๆแล้วก็ดีมากๆแล้วก็พอได้ฟังเพลงจบออกมาจริงๆแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับผมมันมีความสุขมันมีความน่ารักลงตัวอะไรอยู่ในนั้นสักอย่างครับที่คิมชอบคิมเองก็ชอบมากๆเลยครับ
โอเค
สำหรับผมก็ใน part การร้องผมก็รู้สึกว่าผมไม่รู้เหมือนกันครับตอนผมแบบรู้สึกว่า ร้องแนวนี้ มาบ่อยแล้วเหมือนแบบชอบแนวนี้อยู่แล้วก็รู้สึกว่า part ร้องก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแต่ว่า part ยากคือ part rap ครับมันจะมีท่อนหนึ่งที่มันจะต้องมีเป็นแบบ
อยู่
rhythmic แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ที่เหนืออื่นใดท่าเต้นน่ารักมาก
อ่าครับผม
เป็นไงฮะกับท่าเต้นเพลงนี้
จริงๆ คือเราตั้งใจจะขายความน่ารักความสดใสครับรอบนี้เพราะว่ามันเป็นเพลงที่รู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นหูกับเมโลดี้ในท่อนเนอะจะแบบ Jingle Bells Jingle Bells อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนแบบพอแบบทุกคนได้ยินเสียงเพลงนี้หรือว่าได้ฟังเพลงรู้สึกว่าแบบทุกคน enjoy แล้วรู้สึกว่าแบบนอกจากเพลงที่มันแบบมีความสดใสแล้วพอได้เห็นท่าเต้นด้วยรู้สึกว่ามันจะส่งเสริมกันให้แบบมันมีความน่ารักความน่าเอ็นดูแบบเป็นเหมือนแบบตัวแทนซานต้าน้อยๆ6คนที่อยากจะมอบความสุขมอบของขวัญให้กับแฟนๆ USER ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
PROXIE เองจะมีรถโชว์ด้วย ไปหลายสาขาของเครือเซ็นทรัลเลย
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างฮะกับการที่ต้องไปรถโชว์ในหลายๆสาขา
ใช่ครับ
จริงๆ พวกเราก็ตื่นเต้นแล้วก็พร้อมที่จะมอบความสุขให้กับแฟนๆ ทุกคนแล้วครับ ซึ่งเดี๋ยวโรดโชว์แรกเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ครับผมที่เซ็นทรัลพระราม
ถูกต้องครับ
2 นะครับ ซึ่งกิจกรรมก็จะจัดยาวนานครับผมจนถึงวันที่ 27 ธันวาคมเลยครับผมก็จะไปในแต่ละโซนของเซ็นทรัลในกรุงเทพปริมณฑลครับผมก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่าแต่ละวันเนี่ยพวกเรา PROXIE จะไปอยู่สาขาไหนบ้างก็ติดตามได้ใน Official ของเซ็นทรัลได้เลยนะครับ
แต่ที่แน่ๆก็ต้องมาโชว์ปิดที่นี่
ใช่ครับที่สุดท้ายคือเราจะกลับมาเจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์เหมือนเดิมครับผม
จะมาชอบไปที่นี่ครับ
ในฐานะบทบาทของซานต้าฝากเลยฮะกิจกรรมดีๆนี้กิจกรรมดีๆนี้กับตัวเซ็นทรัล
อยากฝากอะไรไหมน้องอมรี
ครับผมก็ฝากด้วยครับผมพวกเรา PROXIE กับ Central นะครับผมก็ ขอบคุณ Central ก่อนเลยครับที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมานะครับผมพวกเราก็พร้อมที่จะส่งมอบความสุขแล้วก็ เขาเรียกว่าความตื่นเต้นให้กับทุกคนกับ user นะครับผมก็รอติดตามได้เลยครับผม
ใช่ก็ฝากเทศกาลยิ่งใหญ่ระดับโลกแบบนี้ด้วยนะครับผม The World Great Celebration 2025 นะครับ บอกเลยว่าทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มแน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวจะได้เจอซานต้าตัวเป็นๆตัวจริงจากฟินแลนด์ด้วย
ตัวจริง import มาเลย
แล้วก็มี
ฟินแลนด์
งาน collaboration ระหว่างทางแบบเซ็นทรัลกับทาง Art Toy ด้วยบอกเลยว่าแบบทุกอย่างคือยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือของศูนย์การค้าเซ็นทรัลจริงครับก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับก็มาเจอกับพวกเรา PROXIE ได้เจอกับชาวเซ็นทรัลได้ทุกที่เลยครับผมก็ฝากพวกเรา PROXIE แล้วก็ชาวศูนย์การค้าเซ็นทรัลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาฉลองความสุขระดับโลกไปด้วยกันนะครับ
ฝากด้วยครับ
อ่ะ PROXIE กำลังจะปล่อยซิงเกิลใหม่
อุ้ย
ว้าละ
ไม่รู้ตัวเลยครับ
เอาไม่รู้ตัวเลยเหรอเอาจริงยังไงฮะ
ปล่อยแล้วเหรอครับเนี่ย
ยังไงครับวิกเตอร์
ปล่อยแล้วเหรอครับเนี่ย
วิกเตอร์ยังไงครับวิกเตอร์เขาโยนมาเราแล้วเนี่ยการเขาโยนมาเราเนี่ย
ก็ จะปล่อยเร็วๆนี้มากๆครับ
อืม
อีกไม่กี่วันเองครับถึงอาทิตย์ปะไม่น่าถึงครับ
ไม่ถึงละ
ไม่ถึงอาทิตย์ก็เร็วนี้มากๆครับเร็วๆมากๆ
คิมต้องบอกพี่ได้ว่าซิงเกิลนี้เป็นยังไง
ครับ ซิงเกิลนี้ก็เป็นยังเป็นเพลง PROXIE 6 คนครับผมใช่แล้วก็จริงๆแล้วมีความเรียกได้ว่าแปลกใหม่แล้วก็ จะใช้คำว่าอะไรดีนะเกือบละ
แต่จริงๆมันมีอะไรบางอย่างอยู่ในตอนนี้ด้วยนะฮะ
เป็นยังไงครับ
มันมีอะไรบางอย่างที่แบบมัน spoil ได้อยู่นะฮะในเพลงที่เราจะปล่อย
อ๋อเป็นธีมคริสต์มาส
เป็นธีมเป็นธีมเป็นธีม
อันนี้เป็นธีมคริสต์มาสสี
เขียวแดง
เขียวแดงใช่นี่ไงสีเขียวสีแดงไงคุณไม่รู้ได้ยังไงคริสต์มาส
ไม่รู้ครับไม่รู้
หรือยังไงโชว์คนอยากอะไร
โอ้โห
ใช่แต่ว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆที่รอบนี้เราได้โปรดิวเซอร์มือทองมา ก็คือคุณแดนนี่ชอ
มือทองแพง
Yes sir
ใช่ฮะ
ฮะ
โทษ
ใช่ครับผม
โห
แปลกใหม่
แปลกใหม่ไปจาก PROXIE
ต้องก่อนแล้วงานเนี้ย
ต้องเจ้าหนุ่มเจ้ากรนะครับรอบนี้
ต้องจะหมดเจ้าก่อนไงต้องจะก่อนแล้ว
จะบอกเจ้ากร
ทุกคนรู้จักหวังลู่ชื่อไหมครับ
<laughs> หวังลื่นชื่อ
เป็นชื่อ เรียกว่าฉายานามที่พี่กันมอบให้ก่อนในระยะเวลา ทั้ง process ของการทำกราฟิกทำเพลงนี้ ก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามกันเพราะว่าความพิเศษของมันคือความแปลกใหม่ทุกๆทุกๆด้านเลยครับผมสำหรับ PROXIE ทั้งเรื่องตัวเพลงเอง หรือว่าท่าเต้น styling ทุกอย่าง
เรื่อง ใด
styling ทุกอย่าง
ใดๆ คือมันพิเศษมากๆก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามกันปล่อยเน้นย้ำว่าปล่อยวันที่
1 พฤศจิกายนครับผม
1
1
เหลือไม่กี่วัน
ใกล้แล้ว
พฤศจิกายนครับใกล้มากๆแล้ว
แล้วเนี่ย
โอ้อีกประมาณ 4 วันเองครับ
ครับใกล้มากๆ
หวยออกปุ๊บ เพลงยังไม่ปล่อยรออีกแป๊บนึง
เฮ้ย ดังแล้วค่อยเพลงค่อยมา
แล้วเดี๋ยวเพลงปล่อย
3-4 วันครับใช่
จริงๆ PROXIE มีความกดดันไหมจากหลายๆซิงเกิลที่ปล่อยมาแล้วมัน success กับทุกซิงเกิลเลยมาซิงเกิลนี้ฮะกับความคาดหวัง
โอ๊ต
โห
ของ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
จริงๆ เรารู้สึกว่าเราก็ตั้งใจอยากทำทุกเพลงให้มันออกมาดีครับผมแล้วก็พยายามจะใส่ความเป็น PROXIE เข้าไปในแต่ละเพลงแล้วก็พยายามจะให้แต่ละเพลงที่ออกมามีความแปลกใหม่ให้แฟนๆรู้สึกว่าแบบในการที่แบบรู้จักพวกเรา PROXIE เนี่ยจะได้เห็นมุมมองมิติต่างๆของพวกเรา PROXIE ผ่านบทเพลงแต่ละเพลงมากขึ้นครับผมก็หวังว่าเพลงนี้จะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทำให้ทุกคนแบบว่ารู้สึกแบบรู้จักตัวตน PROXIE ในมุมมองใหม่ๆมากขึ้นแล้วกันครับผมยังไงก็ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยนะครับ Traffic ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ
กับอีกหนึ่งงาน
ใช่ครับ
คอนเสิร์ตของพวกเรา
โอ
อัน้นี้แหละ
เดือนพฤศจิกาใกล้แล้วเหมือนกันใกล้แล้วเหมือนกันปล่อยซิงเกิลพวกมีคอนเสิร์ตอีก
อันนี้แหละ
ตอนนี้คือทุกอย่างแบบรวดเร็วมากครับผมตอนแรกจำได้ว่าเหมือนตอนที่เราประกาศว่าจะมีคอนเสิร์ตก็ผ่านไปสักพักหนึ่งใช่ไหมครับตอนนี้รู้ตัวอีกทีรู้สึกว่าอีกไม่ถึงเดือนแล้วครับก็จะมีคอนเสิร์ตแล้วก็ตอนนี้พวกเราเองก็กำลังแบบซุ่มซ้อมกันอย่างหนักเลยครับผมเพื่อที่จะเตรียมแบบว่าจัดหนักจัดเต็มใน
2-3 เดือนป่ะตอนนั้น
The Final Fantasy ครับผมก็หวังว่าแฟนๆแบบจะรักษาสุขภาพนะครับผมรักษาเส้นเสียงดูแลสุขภาพก่อนที่จะมาเจอคอนเสิร์ตพวกเรานะครับเพราะคอนเสิร์ตนี้คือแบบ สุดจริงๆครับบอกเลยว่าแบบเยี่ยมมากๆครับ
เหมือนอองลีมีอะไรอยากจะบอกเห็นวันการพูดไปอองลีพูดไปออนก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลาเลยอมยิ้มตลอด
อ่ะ
อึกอักอึกอัก
เวลาเลย
แบบเหมือนคุณแบบอยากจะ
มันคันปากอ่ะมันคันปากมันคันปาก
บอกอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่คือผมก็เขาเรียกว่าอะไรเราก็ทุ่มเทกับคอนเสิร์ตนี้ครับตอนที่พี่กันบอกว่าเราซ้อมกันหนักนี่คือแบบนี่ภาพมันเป็นอย่างนี้ ก็แต่เราเต็มที่แน่นอนครับก็หวังว่าเราจะได้เจอ USER ไม่มากก็น้อยที่คอนเสิร์ตเรานะครับผมเราสัญญาว่าเราเต็มที่แน่นอนทุกคนจะได้แบบว้าวกับการแสดงของพวกเราแน่นอนครับ
วิกเตอร์ซ้อมหนักไหมลูก
ก็ ช่วงนี้ก็ซ้อมครับ ซ้อม หนักหนักครับซ้อมก็ซ้อมซ้อมสำหรับคอนเสิร์ตครับผมก็สนุกมากๆครับ
อืม อืม
ต้องรอติดตามครับ Sir.
คิมเป็นไงฮะ
ครับผมก็อึกอักอึกอักกับอองลีเหมือนกัน
อ่ะท่าเต้นเป็นไงครับทีมน่าจะแบบมาสายแดน
อะไรนะฮะ ท่าเต้นก็จะอึกอักอึกอักเหมือนกัน
เดี๋ยว
เราจะเห็นความแปลกใหม่อะไรบนเวทีสำหรับ
ใช่ครับแต่ว่า
PROXIE ในคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นครั้งที่
ผมบอกเลยว่ามีเยอะเยอะมากๆจริงๆครับผมเยอะมากจริงๆแล้วก็ อาจจะอยากไม่อยากพูดเยอะครับผมอยากให้ไปรอวันจริงดีกว่าครับผมเพราะว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบยิ่งใหญ่แล้วก็ตระการตาสมชื่อคำว่า Final Fantasy แน่นอนครับ
โอ้ยมันต้องมีอะไรเยอะสิเพราะว่าคำว่าแฟนตาซีเนี่ย
จริงครับผม
มันจะต้องไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับไม่ธรรมดาแน่นอน
บอลอยากจะบอก
เจ้าหนุ่มเจ้ากรอีกแล้ว
ผมเพิ่งเกาเฉยๆครับ ก็
ความแฟนตาซีแฟนตาซียังไงก่อน
แฟนตาซีในทุกทางดีกว่า
แฟนตาซี
เชื่อว่าการที่เรา ไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้จะคุ้มทุกๆบาททุกสตางค์ของทุกคนแน่นอนนะครับ เพราะว่าทั้งแสงสีเสียง
คุ้มทุกโซน
อ่า
เหมือนเราถูกดูดเข้าไปในโลกแห่งพวกเรา PROXIE
อ่า
ที่มี USER อยู่ในนั้น
อ่า
แล้วรอบนี้แหละจะเป็นการรวมตัวของ PROXIE และ USER โดยนัดหมาย
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็มันก็จะเป็นโชว์ที่ค่อนข้างจัดเต็มยาวนาน แล้วสเกลก็จะใหญ่มาก
โชกุน line up เพลงเป็นยังไงครับ
พี่เขาแบบ
หมดแล้ว
ตัดบทแล้วไม่ฟังแล้ว
นึกว่าจะรอดแล้ว
ไม่ฟังแล้ว
ต้องบอกว่าเพลงใหม่ที่จะปล่อยวันที่1เนี่ยได้โชว์แน่นอนนะครับ
เออ อ่า
ส่วนเพลงอื่นๆเนี่ย
ไม่มี
ก็ได้โชว์แน่นอนเหมือนกันอะไรนะ
ซ้อมไม่ทัน
ตอบไม่ทัน
ซ้อมทันเหรอซ้อมไม่ทัน
อ๋อเหรอ
ไม่ม
ซ้อมไม่ทันครับไม่มีเพลง
ี
ไม่ไงทอล์กโชว์ไม่มีเพลงทอล์กโชว์
เป็นทอล์กโชว์ครับเป็นแบบละครเวทีอุ้ย
อุ้ยอย่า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 
โอ
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
้ จะมาแสดงละครคุณธรรมบนเวทีได้ยังไงโชกุน
จะเป็นละครคุณธรรมได้ไงโชกุนกับพี่กันเนี่ยไม่เล่นหรอก
ตึ
จริง
ดึง
พอเหอะพอเหอะพอเหอะ
รอติดตามครับ
มาละมาละมาละ
ก็คงไม่พอ
มาละ
รอชมได้เลยครับผม
มาติดตามได้เลยครับ
แต่เมื่อล่าสุดนี้เราเห็นเราไปทำโปรเจกต์อะไรพิเศษกันที่ฮ่องกงหรือไปที่เกาหลีหรืออะไรทุกอย่าง ไปทำอะไรกันครับ
ไปเที่ยวครับผม
นายแน่ใจว่าไปเที่ยว
อืม
จริงๆคนเยอะคิมยิ้มแบบมีแบบเลสไนมากเลย
ผมยิ้มเพราะว่าตอนนั้นนึกถึงวันบรรยากาศเก่าๆที่ไปก็สนุกดีครับ คือเราไม่รู้ว่าพูดได้ไหม
ไปทำงาน
ไม่คือเราก็ มีโปรเจกต์ที่ต้องไปทำที่ต่างประเทศบ้างครับผมก็
ใช่ครับ
เอาเรียกว่าอาจจะต้องรอก่อนครับผมน่าจะตามมา
ใช่ครับเดี๋ยวเป็นการถ่ายรายการแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอติดตามเรื่องรายละเอียดว่าจะ on เมื่อไหร่อะไรยังไงครับผมแต่บอกเลยว่าเป็นแบบ
เป็นรายการครับเป็นรายการ
การทำงานที่เป็นแบบ พิเศษกับพวกเรา PROXIE มากๆครับผมเพราะว่าเราก็ไม่เคย ทำงาน
ต่างประเทศ
ต่างประเทศมาก่อนครับ
เออ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ไปทั้ง6คนแล้วไปถ่ายทำรายการที่นู่นสำหรับพี่
ครับผม
ถ้าเป็นในส่วนรายการคิดว่าเป็นครั้ง
ถ้าเป็นรายการ
คิดว่าเป็นครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
แรกครับ รายการเป็นครั้งแรกเลยครับ
เป็นไงบ้างฮะกับประสบการณ์ในการไปทำที่ต่างประเทศที่ต้องไปทำงานพร้อมๆกัน
จริงๆผมรู้สึกว่าก็เหมือนเราได้เห็นอะไรที่แบบแปลกตาจากพวกเราดีครับผมในเรื่องของแบบวัฒนธรรมใช่ไหมครับหรือว่าแบบการทำงานของเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกอย่างแบบค่อนข้าง smooth มากๆครับผมแล้วก็เราเองก็แบบทุ่มเทแล้วก็ทำทุกงานออกมาแบบเต็มที่อะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกคนแบบรอชมโปรเจกต์ทั้งสองที่ของพวกเราได้เลยครับผม
รูปแบบลักษณะรายการจะมีไงฮะโชว์ความอะไรเป็นของเอาอะไร PROXIE เอาอะไรมาโชว์
จริงๆก็ตามพวกเราเลยครับเอาตัวพวกเราไปโชว์ครับผม
เอาตัวพวกเราไปโชว์เอาตัวพวกเราเองครับ
ก็คือขายความเป็น PROXIE ครับผมใช่ใช่ครับ
จะให้เห็นอะไรบ้างอ่ะปกติคนเราก็เห็น
ใช่แต่ทุกคนจะได้เห็นเราพูด
PROXIE กันบ่อยแล้วอะไรเงี้ย
ทุกคนจะได้เห็นเราพูด
อ่านี่
เห็นนะพูดครับ
ภาษาห้องภาษา จีนกวางตุ้ง
ฮ่องกงเจียงตุ้ง
จีนกวางตุ้งครับ
ใช่นี่คือภาษาที่เราทุกคนจะเห็นเราพูดครับ ใช่ประมาณนี้เลยครับในฮ่องกงที่เราไปมา
เออ
นี่เรามี plan จะไปประเทศไหนบ้างสำหรับ
เอาจริงๆจริงๆพวกเรามีแผนอยากไปทุกที่เลยครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าลูกค้าจะจ้างหรือเปล่าครับผมจริงๆเราสามารถไปที่ไหนก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศ
แต่การทำงาน
จริงครับ
เราก็ตามหรือว่าที่ต่างประเทศครับพวกเรายินดีก็ที่จะแบบร่วมงานหรือว่าทำงานแน่นอนครับ
ลูกค้ามาตรงนี้แล้วต้องชวนลูกค้าแล้วครับ
ครับผมก็สำหรับลูกค้าทุกท่านที่ดูอยู่นะครับผมเราซีเองก็ยังสามารถจัดแจงตารางงานได้นะครับสามารถทำงานได้ไม่ว่าจะกรุงเทพหรือปริมณฑลหรือจังหวัดใดๆของบ้านเรานะฮะหรือว่าต่างประเทศก็สามารถทำได้นะครับก็
ต้องชวนลูกค้าเลยนะ
จริงครับ
ติดต่องานได้ใน bio IG พวกเรา PROXIE หรือ Official ได้เลยครับ
ถูกต้องครับ
ส่งข้อความแล้วก็ทักงานได้เลยครับ
มั่นใจว่า PROXIE ยังมีคิวว่างตารางคิวเธอแน่นกันเหลือเกิน
ผมสามารถหาตารางให้ได้เสมอครับถ้าลูกค้ารักเราเราก็ยินดีครับ
เออ อ่ะสุดท้ายแล้วฝากกันให้อีกทีหนึ่งคอนเสิร์ตของพวกเราสามารถยังกดบัตรได้เนอะ
ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตของเรา PROXIE ด้วยนะครับผม The Final Fantasy นะครับก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ 2 นะครับ ซึ่งรอบนี้จะจัดขึ้นที่อ๋อโอ้โอ้แป๊บนึงนะฮะ
อีกทีเอา
ได้ครับ
ปลอดภัยครับปลอดภัยครับ
การเอาใหม่
โอเคครับก็ฝากคอนเสิร์ตของพวกเรา
safe safe
PROXIE ด้วยนะครับผม The Second Concert นะครับ The Final Fantasy นะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีที่นั่งจับจองได้อยู่ในบางที่นะครับ ก็ใครสำหรับแบบว่าแบบรู้สึกว่าไม่มีplan จะไปไหน ก็สามารถกดบัตรแล้วก็มาชมคอนเสิร์ตพวกเรา PROXIE แล้วก็มาร่วมสร้าง moment สร้างความทรงจำดีๆ ไปพร้อมกับพวกเรา PROXIE ใน The Final Fantasy ไปด้วยกันนะครับ
บัตรออนไลน์มีขายไหม
บัตรออนไลน์เหรอครับ
บัตรออนไลน์
จริงๆ รู้สึกว่าน่าจะยังไม่มีครับผม
น่าจะยังตอนนี้ยังไม่มี plan
ถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวทาง Official น่าจะแจ้งอีกทีครับผมก็กดบัตรได้ที่ All Ticket นะครับ ฝากพวกเรา PROXIE แล้วก็เจอกันที่คอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็ฝาก Central ด้วยนะครับ เจอกันนะครับทุกคน
เจอกันครับ
คนงาน